เดี๋ยวแป๊บนึงให้ล่ามเจรจาแป๊บนะครับ
เดี๋ยวขอคุยก่อนนะครับ
ขอเป็นส่วนตัวแป๊บนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งสัมภาษณ์นะครับให้ล่ามคุยแป๊บนะครับขอ5 นาทีครับ
อาจารย์ก้มหน้าหน่อย
ขอเตรียมแป๊บนึงขอเตรียมแป๊บนึงนะครับว่าพ่อเขายังไงคุยกับพ่อนิดนึง
ให้เขากอดลูกนิดนึงได้ไหมอะคะ
โอเค
ขอให้เขากอดลูกนิดนึงค่ะ
อุ้มเลย
กอดคุณพ่อหน่อยครับ
เดี๋ยวถือให้บอกถือให้กระเป๋า เอา
ถอยหน่อยถอยหน่อยถ้าเบียดไปไม่ได้นะไม่ได้นะ
ดีใจที่เลย กอดเขาพ่อ
ไม่ต้อง
เอาพี่ไปยงว่าพี่ไปยงว่าพี่ไปยงว่าช่างภาพถอยหลังนิดนึง
どんな気持ちしますか？
เอาเลยเอาไปเลยเลยตามเลย เลยตามเลย
เดี๋ยวนะคะยังไม่พอ
ถ่าย
ไม่ด้วยกันโอ้嬉しいですか？嬉しいですか？はい。
เดี๋ยวพี่น้องถอยหน่อยดิกล้องอ่ะ
พี่ยอน
ไม่เสียงวะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ว่างนะครับ
ถอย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 กว้างหน่อย
ไม่ต้องเสียบรถจอดไหน
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
รถจอดรถ
เฮ้ยเอาไปก่อนนะเอาไปก่อนไหมอย่างนี้ไม่ได้คนเลย
เอ็มเอามาตรงจุด
เฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ยเอาก่อนก่อน
เดี๋ยวจัดให้
なんか
เอ็มไปตรงจุดนัดพบเอ็มจุดนัดพบ บอกว่าตรงจุดนัดพบในตรงกลางในป้ายเห็นไหม
เคงอรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนไหน
ดีใจไหมครับ คุณพ่อเป็นไงบ้างครับ
เห็นไหมเล่าป้ายอ่ะครับ
คุณพ่อหล่อไหมครับ
เฮ้ยจุดนัดพบ โอเค ครับช่างภาพเดี๋ยวแป๊บนึงขอตรงจุดนัดพบครับ ขอตรงจุดนัดพบนะครับจุดนัดพบครับ
เคลียร์ทีเดียวเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอาละกว้างนะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค กว้างหน่อยครับใช้ซูมนะครับอย่าเบียดนะครับใช้ซูม
โอ้ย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 
เฮ้ยหยุดกัน
ถอยถอยถอย
ถอยออกมาก่อนถอยออกมาถึงไม่รวมกันถอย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 รวมกัน
ถอยถอย
เฮ้ยถอยไปนี่เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งถามใครไม่เกี่ยวออกเลยนะอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามไม่รวมกัน
น้องหน้ากล้องว่า น้อง
เนี่ยนั่งคนหนึ่งโอเคอย่างเงี้ย
น้องหัวหน่อย พี่บ้านไม่หน่อยข้างหน้าหัว
นั่งดิพี่นั่งดิ
ไม่ต้องก้มเข้าไปนะ
นั่งลงไป เฮ้ยผู้ช่วยใครว่างกันคนที่ไม่เกี่ยว
บิ๊กแขนบิ๊กแขนบิ๊กแขน
อ่ะบางคนเลย
เฮ้ยกล้องโอ้โห เฮ้ยผู้ช่วยใครว่าหลักการคนที่ไม่เกี่ยว
ไม่เห็น พี่เห็นไหมพี่ร้องไห้เหรออันนี้หนูอุ้มพี่นะ
น้องเกี่ยวเปล่า
เฮ้ยพี่เขาทำงานอยู่หรือไม่เนี่ย
กล้องพี่คนเนี้ยกล้องภาพนิ่งพี่ภาพนิ่งอ่ะหลบพี่ กล้องภาพนิ่งอ่ะ อ่ะหลบหน่อยหลบหน่อยขอมั่งขอมั่ง กล้องภาพนิ่งลงหน่อยกล้องภาพนิ่งกับพี่กับพี่
ให้หลบก่อนพ่อหน่อยก่อนพ่อหน่อย โอ้โห ตายเลย เอาเลยครับเอาเลย
ยังไง ยังไม่ทราบเลยครับพี่เพิ่งยังมาถึง
รถอยู่ไหนครับรถอยู่ไหนครับรถ
ซาโตซาโต
ต้องเอา ขอเต็มตัวผมไม่ได้เต็มใจเลยตกใจมาก
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ครับตอนนี้เขาอยู่อาการที่ตกใจนะครับ ต้อง ก็คือเดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรมก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวเลย
ต้อง มันไม่ได้เตรียมรถไปก่อน
ไอ้งงกอดพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อยลูก หอมพ่อหน่อยหอมพ่อหน่อยหอมพ่อหน่อย
Kiss kiss kiss.
Sato, give him a hug. Sato, give him a hug, please. Sato, hold on, hold on, hold on.
อุ้มหน่อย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  One more, one more.
ซาโตะอุ้มหน่อย
ซาโตะ again please again please.
Again, please.
Kiss kiss one more. Kiss me, excuse me, kiss again please. Please, please, ซาโตะ please.
ไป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 เขาเดิน
พ่อชื่อไทยว่าอะไร พ่อชื่อไทยว่าอะไร
ใช้มือซ้ายถือใช้มือซ้ายถือ
สับปะรดไง พ่อชื่อสับปะรดใช่ป่ะ แล้ววันนี้จะร้องเพลงให้พ่อฟังปะคะ ไปร้องนะ แล้ววันนี้เตรียมส้มตำให้พ่อกินหรือเปล่า แล้วหัดตำป้าสอนยัง สอนแล้ว แล้วพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนกันคะ สวนสยาม ใช่ไหม คุณพ่อจะอยู่บนวันที่ 6แล้วเดี๋ยวไปพิจิตรเลยวันนี้ใช่ไหม แล้วเคงกไปด้วยปะคะ ดีใจนะฝันเป็นจริงละ คุณพ่อรู้เปล่าว่าเราเป็นนักร้อง
ซอสซอสซอสพ่อพ่อพ่อ
เคงโงはもう歌手になりました。知ってますか？かわいい。
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อย